ระวังสะดุดเหรอครับผม สมมุติว่าถ้าสะดุดไปข้างหน้าจะมีคนรับไหม
หนูไม่สะดุดหนูกระโดดลงไปเลยน่าจะแบบ
หนูเป็นชาวร็อกเหรอ
ก็แบบว่ากระโดดแล้วก็ นอนหงายให้ทุกคนยก
โอ้ยน่าสนุกนะ
น่าจะสนุกครับ <laughs> อย่าเลยครับเดี๋ยวหลังหักนะ
ขอบคุณมากที่มาครับสู้
ขอยกโทรศัพท์สูงมาก
ตัวหนัก
ทุกคนร้อนไหม ไม่เชื่อทุกคนต้องร้อนแน่ๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนเลย
ร้อนแหละครับน่าจะร้อน ใช่ครับ
รู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าร้อนขอบคุณมากจริงๆอะไรนะครับ ใช่ถ้าร้อนต้องกินฮอนนะครับผมน้ำแข็งใสนะครับ
ฮะเอาเปล่า
หนูพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
มีคนถามว่านูนิวอยู่บ้านอะไรในฮอกวอตส์
เล่นเกมเดียวกับหนูใช่ไหมฮะ
เกมที่หนูเล่น
หนูติดเกม
หนูอยู่ คนดีๆแบบหนู
คนดีๆแบบหนู
อยู่สลิธีรินเราไม่ใช่อยู่กริฟฟินดอร์คนดี
คนดีๆแบบเฮีย ก็อยู่กับหนูไง โอ้ยแต่คิดถึงสมัยแฮร์รี่พอตเตอร์มากตอนนั้นดูไปหลายรอบมาก
ใช่ เอาพูดแล้วก็อยากเล่นเกมเลยเนี่ย กลับ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นครับ
หนูไม่มีเวลาเล่นวันนี้หนูต้องไปซ้อม
ซ้อมอะไรไม่รู้
ซ้อม
สปอยครับ
ซ้อมซ้อม อ๋อเฮียไม่มีอะไรครับ ใครเรียกน้องซีแปลว่าต้องอายุมากกว่าผมแน่ๆ
น้องซี
ใช่ไหม เออ ขอบคุณสำหรับป้ายไฟวันนี้ด้วยนะครับผมนี่น่ารักมาก
น่ารัก
อยากได้ป้ายใหญ่เท่า BTS ได้ไหม ทำได้แต่ไม่มีใครแบกมา
อยากขึ้นไปอยู่บน BTS เลย
ขอตั้งหน่อย เออจริงๆจริงๆเคยคิดนะแบบว่าอยากทำป้ายใหญ่แต่ไม่รู้ว่าใครจะแบกมาให้หรือว่าเราแบกมาเองอ่ะหนู
แบ่งมาเชียร์ตัวเองเหรอ
แบกมาเชียร์ตัวเอง อะไรนะฮะ เปย์หน่อยนี่ไงครับผม
นี่แหละ
อ๋อ รูดปืดรูดปืด
เมื่อกี้ใครเรียกลินลินนะ
ใครถามว่าเมื่อคืนหนูอาบน้ำไหม
นี่ฮะ อะไรนะครับ
มีคนถามได้ยินเสียงว่าหนูอาบน้ำไหม
หนูอาบน้ำไหมหรออาบสิครับ หนูอาบแล้ว
เมื่อวานนะเมื่อคืน อุ้ย หนูยังไลน์มาบอกเฮียว่าเฮียหนูหลับไปเลยไม่ได้อาบน้ำ แล้วจริงๆมันมีช่วงที่ผมโพสทวิตเตอร์แล้วผมแบบว่าไม่ได้อาบน้ำแล้วเราคุยตื่นมาแล้วคุยกันว่า
เนี่ย
หนูเราพบสิ่งใหม่แล้วสิ่งที่ทำให้หน้าใสคือการไม่อาบน้ำ เคยเป็นไหมฮะแบบว่าแต่มันเป็นแล้วแต่วันแบบว่า ไม่ได้อาบน้ำแล้วตื่นมาก็หน้าใสอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ ก็เมื่อคืนง่วงแล้วครับไลฟ์เสร็จก็สลบเลย
อะไรนะฮะ
ก็เลยไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ได้ไปอาบน้ำเลย
แต่หนูหอมเหมือนเดิมนะครับ
หนูไม่หอมเลยหนูฉีดน้ำหอมมา
<laughs> ไม่ฉีดก็หอมอยู่ดี
พรุ่งนี้จะเห็นฉีดนะ
โทรศัพท์ไม่มีโปรแกรมซูมเหรอวะ <laughs> ยกก็สูงเลย
<laughs>
อะไรนะครับ หนูหอมแค่ไหน
ฮะ ของเฮียมันโป๊นะเนี่ยไม่ใช่เสื้อแบบนี้
หรือว่าจะบอกว่าเฮียเหม็น <laughs> หอมเพราะว่าฉีดน้ำหอมมาเหมือนกัน
ขอดูด้วยได้ไหม
คุยอะไรกันดีครับ
ใครมาตั้งแต่ตอนตีสามอะมีจริงเหรอ
เจ้าบุ๊กเหรอ
ตีสามเลยเหรอทำไมอะมาเช้ามาก ตีสามตีห้า6 โมง
ตีห้า
จริงเหรอทานข้าวแล้วใช่ไหม อย่าลืมนะครับผม <laughs> อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงเดี๋ยวไม่สบาย
ทำกับข้าว
จะเลี้ยงเหรอ
ไม่เก่ง
จริงๆก็อยากเลี้ยงนะ
ไม่เก่ง
เป็นไปได้ไหม
หนูทำกับข้าวไม่เก่ง เปล่าครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
หนูร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอา
โอ้ย เพลงอะไรอ่ะ อู อูอาอาเนอะ มีอูอา
อันนี้คือแบบร้องแบบน่ารักมากแล้วแบบเป็นที่จริงอะเป็นตอนแรกไม่ได้แบบว่าไปตั้งใจแบบฟังแบบ
อูอาอา
original แต่พอว่าหนูร้องแบบ
อู อาอา จริงๆ original เขาร้องไว้เท่มากเลยทำไมหนูร้องมัน น่ารักขนาดนั้น
ตอนนั้นที่หนูอัดมันเป็นไง
ขอดูด้วยได้ไหม
ตอนที่แบบอู้อาย
ก็น่ารักน่ารักจะแบบ
อ๋อจะอ๋อ พี่เขาบอกว่าให้อัดแบบน่ารักน่ารักใช่ไหม
ใช่แบบน่ารักน่ารัก
นี่ไงหนูจะได้แก้วันนี้แล้วหนูจะแบบ original แล้ว
อู อาอาย何もしたことじゃない
ไม่เอาน่ารักไม่เอาน่ารัก
เอาทำไม
เอาเวอร์ชัน original
ต้องแบบต่ำๆหรอ
ต้องแหบๆใช่ไหม
อู อะอาย รักไม่ใช่ก็ใจไหน เออมันก็จะแบบ ต่ำๆเลยไหนเฮียไม่เห็น
อะไรนะอยากลองทำด้วย
ให้เฮียทำด้วย
มันต้องแบบว่าแหบๆได้ปะ
อูอะอาย
เหมือนจะหมดลมหายใจ สาระไม่มีอีกแล้วครับวันนี้
ไม่มีสาระเลย
ทุกคนอยากได้สาระไหมเดี๋ยว
ไม่เอาเหรอครับ
ไม่เอาไม่เอาสาระ ขอหน้า มูมูหน่อยครับ สาระไม่มีแต่ขอสารภาพรักได้ไหม
ว้าว
พูดแหละพูดมาให้โอกาสพูดให้โอกาสพูดมา
อันนี้คือดีใช่ไหมครับ
คือดีใช่ไหม
รักเหมือนควายเนี่ย หนูก็รักทุกคนเหมือน ไม่ควายสิ
จริงๆคือหมายถึงว่า เป็นรักที่ใหญ่โตเงี้ยเหรอใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
รักเหมือนช้างเลยเพราะว่าช้างตัวใหญ่กว่าครับ
รักเหมือนช้างเลย
อะไรนะครับรักเท่าโลกรักเหมือนวาฬเลยโอ้ใหญ่อยู่นะครับใหญ่เลย เรามาคุยเรื่อง ที่หนูไลฟ์กับเฮียเมื่อคืนดีกว่าเรื่องอ๋อ photobook ครับ อ้าวอะไรอ่ะ คิด อันนี้หน้าหนูเหรอ หนูทำหน้าแบบนี้เมื่อไหร่
ตอนที่เล่นเกมสักงานหนึ่งว่าหนูเดี๋ยวนะ
จำไม่ได้อ่ะงานไหนไม่รู้ครับ
อันนี้มี หนูพันมีมนะฮะตอนนี้
หนูน่าเกลียดมาก หนูเหมือนปลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ารักเลย ทำให้ดูหน่อย ตรงนี้เลยเหรอ น่าเกลียดอ่ะ มีหน้าแบบนี้ด้วยแบบ
มีมนะมีมใหม่ของหนู
<laughs> หนูมีเยอะมาก
ใช่ทำสติกเกอร์ได้เยอะแล้วนะหนูทำ emotion อะไรอย่างเงี้ย นั่นหน้าไหนฮะ อะไรนะครับผม โอ้ นี่ยังอยากดูอ่ะ จริงๆมีหลายรูปเลย ขอบคุณมากครับ อ๋อพระเจ้า ข้างหลังระวังตกนะ อย่าเบียดกันนะข้างหลัง ระวังเบียดกันนะ
เห็นไหมอะครับ อยู่นู่นเลย
ลูกสาวอยู่ทางนี้อะครับ เป็นพ่อเป็นพ่อ
5 2 3
อุ้ยมีตัวนู้นด้วยมีตัวนู้นด้วยสวัสดีครับ
จ๋า
ลูกหมา
เฮนิวเหรอจ๊ะหืม
จ๋า
ไงจ๊ะ
ทำไมต้องจ๋า
เอามา
ทำไมต้องมาจ๋ามาจ้ามาจ้ามาจ๋าด้วย
เฮียนิวไงครับ
อ๋อเฮียนิว
อ้าวล้วงไม่ได้กระเป๋าตื้นนะ
หากระเป๋าไม่เจอ
กระเป๋าตื้นนะล้วงไม่ได้ หืม เฮียนิวขา ขา
ชอบหมาไหมเป็นหมาอยู่ครับตอนนี้ เฮ้อเฮ้อ อยากเลี้ยงหมามากเลย ถ้ามีพื้นที่บ้านจะเลี้ยงหมาแล้วก็จะเปิด account หมา
หืม มีไก่ด้วยเหรอครับยืมเล่นได้ไหมอ่ะ
เลี้ยงแมวนี่เลี้ยงแมวอยู่นี่ไง แมวซนมากเลยเนี่ยดู
เอาไปไหนอ่ะ เอา ไปไหนเอาไปหาไก่เหรอไม่มี
เอาไปหาไก่ หนูเอาจริงทั่วสยามมันแค่ตกใจเสียงเมื่อกี้คนเดินเข้าสยามผ่านไปเนี่ย
อ้าว เฮียบอกว่ามันกลางสยามเลยนะ แล้วไงอ่ะ
เออแล้วไง
หนูแค่เล่นไก่เองไม่ได้หรอ
หนูนิวต้องมีแฮชแท็กแล้วฮะ ต้องมีแฮชแท็กแล้ว
ไปดูคืนดีกว่าครับ น้อง ขอบคุณครับ
วิงครับวิง อันนี้คือโอเคหรือว่าจีบหรือ หนูมีอะไรจะพูดนะ
ใช่หนูจะคุยเรื่อง photobook ไงหนูไลฟ์อ่ะ ใช่ครับมันเร็วเร็วใช่ไหมอ่ะ อะไรนะครับ โอ๊ยเออฮะ
ครบสิต้องซื้อให้ครบ
ครบ <laughs> ใช่ครับต้องซื้อให้ครบนะ อื แต่จริงๆก็เร็วเร็วไปหน่อยเหมือนกันเลยครับขอโทษทุกคนเลยนะครับมัน
ใช่ขอโทษด้วยครับที่เร็วแต่ก็
แต่ว่า อยากจะให้ทานวันที่ 22
อืม
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็น่าจะจัดหลายรอบอยู่แหละ
จริงๆถ้าสมมติว่าใครแบบสมมติถ้าจัด22จริงสมมติว่าถ้าแบบมีคนที่แบบเกินจำนวนจริงก็อาจจะมีรอบสองเนาะถ้าแบบว่าแบบกระแสตอบรับดีแล้วคนแบบว่าอุดหนุนกันเยอะอะไรเงี้ยอย่างที่หนูบอกอยากไปสัก18ภาค
<laughs> มีแค่4ภาคไม่ใช่หรอ
สี่ภาค
4-5 ภาค
เหนือตกกลาง อะไรนะฮะ
ครับ
ฝากด้วยครับผมมีหลายลุคเลย
ก็ อ๋อ เมื่อวานเหมือน ที่หนูบอกว่า อะไรนะที่บอกว่าถ้าโอเคก็พิมพ์โอเคใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็ที่หนูบอกว่าไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหมแต่หนูไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับ เหมือนจะมีแอบดราม่าเล็กๆด้วยหนูไม่ได้หมายความแบบนั้นนะหนูแค่อยากจะบอกว่า แบบ อะไรไม่ได้อยากจะบังคับทุกคนถ้าเกิดว่าไม่โอเคหนูก็ไม่บังคับครับหนูแค่อยาก confirm ทุกคนเฉยๆว่าโอเคอยากให้ทุกคนแบบสบายใจ โอเคไหมครับ
โอเคไหม
ขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าหนูแบบเจตนาไม่ดี
ตอนนี้หนูโอเคไหม
โอเคหนูโอเค
โอเคโอเค
หนูไม่ร้อง
โอเคโอเคโอเค
หนู แข็งแกร่งอยู่แล้ว โอเค <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะไม่ร้องเฉย
ทำไมเศร้าอ่ะ
ไม่เศร้าครับโอเคครับทุกคนโอเคหนูก็โอเคครับ โอเคนะ
ฝากด้วยนะ
ใช่
ครับ อะไรนะครับ
ถ่ายรูปแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับ
หมดเวลาแล้วฮะอ๋อถ่ายรูป ได้เลย
เรามาถ่ายรูปกันเถอะครับ อาจจะร้อนหน่อยนะทุกคน ทุกคนบอกไม่เย็นครับเหม็น
ตกใจนึกว่าเสียงอะไรเสียงหนูเหรอ
เสียงดู
นึกว่าทีมงานเปิดเอฟเฟกต์แบบว่าน้ำแข็ง
ไม่เหม็นเพราะกินฮอนครับใช่ปากหอมสดชื่นเลย
ทุกคนขอถ่าย story หน่อย แท็กด้วย
AirDrop โอ้โห AirDrop วันนี้
AirDrop ด้วย
กี่คนครับนี่ ทุกคน bye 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 กันนะ
ท่าอะไรดีหนูท่า bye bye
bye bye แหละหรือว่า
bye so hot โอเคทางนี้นะ bye bye กล้องนะ
bye bye กันครับ bye bye กล้องกัน
ห นูใส่เอฟเฟกต์ด้วยให้ด้วยนะ
ฮะ
เพื่ออรรถรสในการถ่าย story
โอเคครับได้
หนึ่ง
เฮียบอกว่ามันกลางสยามไม่ใช่หรอ
สอง ไม่ทันแล้วหนู
โอเค
หนึ่งสองไป
เย้
เย
เย้
้ ไปแล้ว bye bye แล้ว bye bye แล้ว
เอาหลุดเฟรมแล้ว
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
เย้
เอ้ นี่ ไปด้วย
เย้ มีป้ายด้วย
เย้
โอเคถ่ายคลิปแล้วถ่ายรูปกันครับอีกแป๊บเดียวนะทุกคนอย่า
อีกแป๊บเดียวทุกคนจะหายร้อนแล้ว
หนูรู้ว่าทุกคนร้อนนะแป๊บเดียวครับ อยากอยู่เหรอครับ <laughs> อยากอยู่ โอเคเราอยู่ถึงเที่ยงคืนเลยก็ได้ครับ
เอานะ
ไม่ได้
เฮียโม้เลยนะ
เดี๋ยวโดนคิดเงินเพิ่มนะครับ